สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรายังเรียนรู้อยู่ ในหน่วยที่ สิบหก นะคะ เป็นวันที่สองแล้ว หน่วยที่ สิบหก เรื่องต้นไม้นะคะ วันนี้วันที่สองแล้วที่เราเรียนรู้ในหน่วยการเรียนนี้นะคะ วันแรกเราได้รู้จักส่วนประกอบของต้นไม้ไปหนึ่งอย่างแล้วนั่นก็คือดอกนะคะ ดอกก็เป็นส่วนประกอบของต้นไม้อย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ถ้าเราปลูกดอกไม้เราก็จะได้ดอกออกมานะคะ แต่ถ้าเราปลูกเป็นต้นไม้เป็นผลไม้เราก็จะได้ผลออกมานะคะ เช่นเราปลูกดอกกุหลาบดอกมะลิเราก็จะได้ อ่า อะไรนะผลได้ดอกออกมาเป็นดอกกุหลาบดอกมะลิ แต่ถ้าเราปลูกเป็นต้นไม้อย่างต้นมะม่วง ต้นขนุน ต้นทุเรียนเราก็จะได้ลูกขนุนได้ลูกมะม่วงได้ผลมะม่วงได้ ผลทุเรียนออกมานะคะ แล้วเราวันนี้วันที่สองแล้วเราจะมารู้ส่วนประกอบอะไรของต้นไม้กันนะ แต่ก่อนที่เราจะมาพูดคุยถึงส่วนประกอบที่สองของต้นไม้ที่เราจะได้รู้จักกันในวันนี้เราก็ไปรับชมรับฟังบทเพลงประจำหน่วยการเรียนกันก่อนเนาะ ชื่อเพลงว่า พืชแสงสวยนะคะ เด็กๆลองตั้งใจดูว่าเขาพูดถึงส่วนประกอบอะไรของต้นไม้บ้างนะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมกันนะ จะช้าอีกสักเล็กน้อย
เราพืชพันธุ์ไม้ ดอกใบ สดสวยรากลำต้นด้วยดูแล ให้ดี พรวนดินรดน้ำให้เขียวขจี เราจะได้มี ผลไม้กินเอ่ย เราพืชพันธุ์ไม้ ดอกใบ สดสวย รากลำต้นด้วยดูแล ให้ดี พรวนดินรดน้ำให้เขียวขจี เราจะได้มี ผลไม้กินเอ่ย
เขาพูดถึงส่วนประกอบของต้นไม้แล้วก็การดูแลต้นไม้ด้วยนะคะอ่ะวันนี้วันที่สองแล้วเราจะมารู้จัก อ่ะส่วนใดของต้นไม้กันเนาะอ่ะส่วนวันแรกเรารู้จักเรื่องดอกดอกไปแล้วนะคะดอกไม้นะคะวันที่สองเราจะมารู้จักเรื่องใบไม้เด็กๆเคยเห็นใบไม้ไหมคะ บนต้นไม้ก็จะมีใบไม้มากมายเลยนะคะใบไม้ส่วนใหญ่เป็นสีอะไรเอ่ย สีเขียวเนาะเด็กๆก็เคยเห็นสีเขียวนะคะและต้นไม้เป็นส่วนประกอบสำคัญอย่างไรล่ะของ ของใบไม้เป็นส่วนประกอบสำคัญอย่างไรของต้นไม้ล่ะใบไม้ก็มีหน้าที่มีความสำคัญเหมือนกันนะคะ เด็กๆลองไปสังเกตซิมีต้นไม้อยู่ที่บ้านไหมเอ่ยใบไม้ลองเด็ดใบไม้ดูอาจจะมีต้นไม้หลายๆแบบนะคะใบไม้ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปบ้างก็กลมบ้างก็เรียวสั้นเรียวยาวนะคะบ้างก็กลมเล็กกลมใหญ่นะคะบ้างก็เหมือนรูปหัวใจเลยนะคะมีหลายรูปทรงหลายแบบแต่หน้าที่เดียวกันของต้นไม้นั้นก็คือการสร้างอาหารนะคะแลกเปลี่ยนก๊าซการหายใจแล้วก็การคายน้ำนะคะโดยการสร้างอาหารนี้สำคัญมากเลยเป็นหน้าที่สำคัญของใบไม้เลยนะคะทำยังไงล่ะการสร้างอาหารสร้างอาหารของต้นไม้ก็โดยการสังเคราะห์แสงและการสังเคราะห์แสงนั้นก็มีองค์ประกอบเหมือนกันซึ่งก็ต้องมีคลอโรฟิลล์เด็กๆรู้จักคลอโรฟิลล์ไหมก็คือสีเขียวบนใบไม้นั่นเองจะมีสารคลอโรฟิลล์อยู่นะคะมีคลอโรฟิลล์มีก๊าซคาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำนะคะซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญในการสังเคราะห์แสงเลยต้องมีสามองค์ประกอบนี้ก็คือคลอโรฟิลล์ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำนะคะ สามตัวนี้จะมา ทำงานร่วมกันนะและสามตัวนี้เขาก็มีหน้าที่ด้วยอย่างคลอโรฟิลล์ที่อยู่บนใบไม้นั้นก็จะเก็บพลังงานไว้พลังงานแสงอยู่ใน ใบไม้นี้เลยนะแล้วก็ก๊าซก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ใบไม้เก็บมาจากอากาศจากภายนอกนะคะมาเก็บกักไว้นะคะดูดก๊าซจากคาร์บอนไดออกไซด์เอาไว้แล้วก็น้ำก็จะมีหน้าที่ในการอะไรคะ ดูด เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตดูข้อมูลนิดนึง อ่าน้ำก็จะมีหน้าที่ดูดผ่านรากลำต้นแล้วก็ ต่างๆไปเลี้ยงยังส่วนต่างๆเลยนะคะถ้าสามตัวนี้มาทำงานรวมกันอย่างสมบูรณ์แล้วเกิดการสังเคราะห์แสงอย่างสมบูรณ์แล้วก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนก๊าซด้วยเนาะอ๋อได้เป็นอาหารก่อนนะคะเป็นอาหารก็คือสามตัวนี้ทำงานร่วมกันแล้วก็จะเป็นกลูโคสนะคะซึ่งเป็นอาหารของต้นไม้รากก็จะเอาดูดตามไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆของร่างกายเอ่ยของต้นไม้ไม่ว่าจะเป็น ลำต้นใบต่างๆนะคะ ไปเลี้ยงลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของต้นไม้เลย น้ำตาลกลูกโคสเนี่ยซึ่งเป็นอาหารสำคัญของต้นไม้เนี่ยถูกดูดซึมไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลำต้นเป็นอะไรทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตไปแล้วนะ ก็จะมีการแลกเปลี่ยนก๊าซด้วยนะคะ ก็ได้เป็นก๊าซออกซิเจน เป็นก๊าซบริสุทธิ์ออกมาให้เราได้หายใจกันนะคะ นี่คือ หน้าที่ของใบไม้และกระบวนการสังเคราะห์แสงด้วยนะคะถ้ามากขึ้นมากขึ้นในระดับชั้นที่มากขึ้นเด็กๆก็จะได้เรียนรู้อย่างละเอียดแล้วก็ได้ทดลองกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะในวัยเล็กๆอย่างเราก็จะประมาณนี้แล้วก็มีการทดลองแค่เล็กๆน้อยๆเนาะอาจจะมีการทดลองเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นอะไรง่ายๆนะคะ อันนี้ก็เป็นความหน้าที่ความสิ่งที่เป็นหน้าที่ความสำคัญของใบไม้นะคะ เด็กๆฝากไปสังเกตใบไม้นะ มีใบไม้แบบไหนลักษณะแบบไหนบ้างนะคะ ที่บ้านของเรานะคะ ใบไม้ก็มีความสำคัญด้วยสีเขียวบนใบไม้เรียกว่าคลอโรฟิลนะคะ มีความสำคัญมากๆเลย เก็บพลังงานเอาไว้นะคะ เพื่อเอาไว้ในการสังเคราะห์แสง การสังเคราะห์แสงก็จะได้อาหารของ ต้นไม้นะคะ นี่แหละคืออาหารของต้นไม้นะคะ เขาไม่ได้ทานข้าวอย่างเรานะคะ เขาก็จะ น้ำก็จะดูด เอาสารอาหารต่างๆนะคะ ที่เราใส่ไป ไม่ว่าจะเป็นน้ำเอ่ยเป็นปุ๋ยเป็นอะไรนะคะ ก็จะดูดไปนะคะ แล้วก็สังเคราะห์แสงแล้วก็เอาไปเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงยังส่วนต่างๆของลำเลียงไปเลี้ยงยำส่วนต่างๆของต้นไม้ ต้นไม้ก็จะมีการเจริญเติบโตขึ้น ให้ดอกให้ผล แก่เราออกมานะคะ นี่แหละความสำคัญของต้นไม้ เพราะฉะนั้นเราจะเด็ดใบไม้สักใบหนึ่งนะคะ จะเด็ดดอกไม้สักดอกหนึ่งก็ต้องคิดดูนะพออยู่บนต้นไม้จะสวยงามและสดชื่นขนาดไหนนะคะ ช่วยกันปลูกต้นไม้ให้เยอะๆด้วยเพื่อจะได้มีอากาศบริสุทธิ์หายใจด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราพอเราได้รับความรู้เกี่ยวกับใบไม้ไปเรียบร้อยหน้าที่ของใบไม้แล้วเนาะเดี๋ยวเราไป ฝึก ภาษาอังกฤษนะคะ เอ บี ซี แบบโฟนิก เพราะว่าในงานวันนี้มี เอ บี ซี แบบโฟนิกด้วยนะคะ ยังจำได้ไหมว่าอักษรภาษาอังกฤษประจำหน่วยการเรียนนี้ของเราคือตัวอะไร หากยังจำไม่ได้เดี๋ยวไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปฝึกภาษาอังกฤษแบบโฟนิกกันก่อนนะจำไว้ด้วยนะว่าใบไม้นั้นมีความสำคัญต้นไม้นั้นมีความสำคัญขนาดไหนเนาะวันนี้ขนาดเรียนรู้ไปแค่สองอย่างเองนะ เพิ่งรู้จักดอกไม้กับใบไม้ไปเอง โอ้โห ยังรู้สึกว่าต้นไม้นี่มีประโยชน์มากมายจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องปลูกต้นไม้ให้เยอะๆ อย่าทำร้ายต้นไม้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปฝึกภาษาอังกฤษแบบโฟนิกเพื่อที่จะไปทำใบงานกันในวันนี้เลยเนาะ วันนี้ให้ฝึกเป็นแบบบทเพลงเนาะ เมื่อวานนี้เราฝึกอ่านไปแล้วนะคะ จากสไลด์ที่คุณครูทำขึ้นวันนี้เราจะมาฝึกผ่านบทเพลง เอ บี ซี แบบโฟนิกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต พิมพ์ข้อมูลพิมพ์ชื่อเพลงเข้าไปก่อนเนาะเพื่อที่จะไปหาคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเพลง เอ บี ซี แบบโฟนิกนะคะ เด็กๆสามารถเลือกคลิปวิดีโอที่ตัวเองสนใจก็ได้นะคะ แต่อยากให้เป็นโฟนิกไปในแนวทางเดียวกันนะคะ เพื่อการอ่านไปในแนวทางเดียวกันเนาะถ้าไม่อยากดูหน้าจอบ่อยๆ เราก็ฝึกแบบเรียนจากในหนังสือก็ได้ ได้ดูรูปภาพสวยๆเหมือนกันเนาะเป็นคลิปวิดีโอเพลงคุ้นเคยเลยนะคะ เป็นบทเพลงที่เด็กๆคุ้นเคยเคยได้ฟังกันอยู่แล้วนั่นแหละ
ยี่สิบห้า กันยายนนี้พบกับวันช็อป
มีโฆษณาสักเล็กน้อยเนาะ
ปี้เพย์เราแจกโค้ดมากมายช็อปเลยที่ Shopee
อาจจะต้องรอนิดนึงใช้โอกาสนี้เพื่อฝึกในการรอคอยนะ อ่ะมาแล้ว
A is for apple, A, A, apple, A, A, apple, A, apple. B is for baby, B, B, baby, B, B, baby, B, baby. C is for candy, C, C, candy, C, C, candy, C, candy. D is for diamond, D, D, diamond, D, D, diamond, D, diamond. E is for elephant, E, E, elephant, E, E, elephant, E, elephant. F is is for fairy, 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 F, fairy. G is for glasses, G, G, glasses, G, G, glasses, G, glasses. H is for hand, H, H, hand, H, H, hand, H, hand. I is for igloo, I, I, igloo, I, I, igloo, I, igloo. J is for jelly, J, J, jelly, J, J, jelly, J, jelly. K is for keyboard, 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 K, keyboard. L is for ladybug, L, L, ladybug, L, L, ladybug, L, ladybug. M is for monkey, M, M, monkey, M, M, monkey, M, monkey. N is for needle, N, N, needle, N, N, needle, N, needle. O is for orange, O, O, orange, O, O, orange, O, orange. P is for pony, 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 P, pony. Q is for queen, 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 Q, queen. R is for rainbow, R, R, rainbow, R, R, rainbow, R, rainbow. S is for spider, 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 S, spider. T is for tiger, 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 T, tiger. U is for umbrella, uh, uh, umbrella, uh, uh, umbrella, U, umbrella. V is for violin, V, V, violin, V, V, violin, V, violin. W is for whale, W, W, whale, W, W, whale, W, whale. X is for xylophone, Z, Z, xylophone, Z, Z, xylophone, X, xylophone. Y is for yo-yo, Y, Y, yo-yo, Y, Y, yo-yo, Y, yo-yo.
Z is for zebra, Z, Z, zebra, Z, Z, zebra, Z, zebra.
นี่คือภาษาอังกฤษแบบโฟนิกของเราทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวนะคะ ในคลิปวิดีโอมีทั้งพิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์ใหญ่เลยนะคะ ฝึกดูด้วยนะคะ พิมพ์เล็กยังไงพิมพ์ใหญ่อย่างไร แล้วก็อ่านออกเสียงไปด้วยนะคะสำหรับภาษาอังกฤษในหน่วยประจำหน่วยการเรียนนี้นี่ก็คือตัวนี้เลย S seed เมล็ดนะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว S อ่าภาษาอังกฤษตัวอักษรภาษาอังกฤษประจำหน่วยการเรียนนี้ก็คือตัว S นะคะ S S seed นะคะเมล็ดนะคะ แต่ในคลิปวิดีโอก็จะเป็น S spider นะคะ spider นะคะแมงมุมนั่นเองนะคะตัว S นะคะ เดี๋ยวเรามาทำใบงานกันเลยละกันนะคะ เป็นใบงานใบนี้เลย เดี๋ยวคุณครูจะแชร์ให้เนาะ แล้วเด็กๆก็เตรียมมาเลยนะคะอ่าเป็นใบงานใบนี้เลย เด็กๆเห็นไหมคะ เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปต้นไม้เนาะ ต้นไม้แล้วก็มีใบไม้ด้วยนะคะ เป็นต้น เป็นต้นของอะไรเอ่ย <laughs> เป็นต้นของแอปเปิลเนาะ เพราะว่าเห็นผลด้วยนะคะ ผลแอปเปิลทั้งบนต้นแล้วก็หล่นบนพื้นเลยใช่ไหมคะ บนพื้นนั้นนะคะ ต้นไม้นี่นะคะ รากก็จะอยู่ใต้ดินนะ ส่วนสีน้ำตาลนี่ก็คือลำต้นนะคะ ลำต้นรากอยู่ใต้ดินนี้เลย ลำต้นนะคะ นี่สีเขียวๆฟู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 นี้ก็คือใบไม้นั่นเองนะคะ ใบไม้นั่นเองนะ สีเขียวๆนี่นะคะ ใบไม้ก็จะมีรูปทรงแตกต่างกันออกไปเนาะนะคะ จะมีใบเรียวใบกลมนี่นะคะ ใบนี้เป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ บางใบก็รูปเหมือนหัวใจเลยนะคะ โอ้ยแล้วก็มีตัวอักษรภาษาอังกฤษด้วยตัวอะไร ดูไปเมื่อสักครู่นี้เองตัว S นั่นเอง S seed นะคะ S seed มันเล็กนะ เขาบอกให้เด็กๆขีดเส้นเฉียงทับอักษรตัว S นะคะ ที่ซ่อนอยู่บนใบไม้ของต้นไม้นะคะ เจอแล้วก็ให้ขีดเส้นเฉียงทับลงไปเลย แล้วก็เขียนตัว S ตามรอยปะด้วยนะคะ นี่เราได้เขียนไปแล้วเมื่อวานด้วยนะคะ เมื่อวันจันทร์เราก็ได้เรียนไปแล้ว เมื่อสักครู่นี้ก็แอบให้ดูไปแล้วเนาะอ่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำอีกเนาะ ในใบงานนี้เลย เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเตรียม ปากกาของครูพรก่อนนะ เราจะมาขีดตัว S ที่ซ่อนอยู่นะคะ ซ่อนอยู่ตรงไหน ตรงใบไม้ใบไหนนะคะ อีใบนี้ใช่ไหมคะ มีตัว O กลมๆ ใช่ตัว S ไหมเอ่ย ไม่ใช่เราไม่ขีดนะ มาเจอใบต่อไปเจอตัว J เจอโอ้ J เจอก็ไม่ขีดนะ เพราะเราต้องการตัว S นะคะ S นะคะ S อ่า ตัว B โอ้ขนมปังสองปอนด์ตัว B เบอร์ขีดไหมคะ ก็ไม่ขีดเหมือนกัน เอ๊ะ ตัว S ไม่มาสักทีเลย อ่า ใบนี้นี่เอง มีใบสามเหลี่ยมเหมือนใบเมเปิลเลยนะคะ มีตัวอะไรด้วยตัว S เจอแล้วเราก็ทำไมนะคะ ขีดไปเลย ขออนุญาตใช้ปากกาใหญ่ๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวเด็กๆจะมองไม่ถนัดเนาะ อ่า เป็นอันนี้เลย เจอแล้วก็ขีดไปเลยนี่นะคะ ตัว S เอ๊ะต่อไปใบต่อไปใบข้างๆ อ่า ตัว S เหมือนกัน เราก็ขีดเลย ต่อไปละ อ่า เจอแล้วตัว S เหมือนกัน เราก็ขีดเลย โอ้ตัวเจอ J เจอไม่ขีดนะ D เจอไม่ขีดนะ อ้าว S เจอแล้วขีดเลยนะคะ โอ O ออกก็ไม่ขีดนะ ดูซิบนพื้นจะมีอีกไหม ไม่มีนะคะ อ่า แค่นี้ก็ พอแล้วนะคะ ใบไม้ เดี๋ยวเรามาดูซิคะมีตัว S ทั้งหมดกี่ตัวนะที่เราได้ขีดไปนะคะ นับเฉพาะตัว S ที่เราขีดนะ ตัวอื่นเราไม่นับนะ อันหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ทั้งหมดสี่ตัวเนาะ one two three four อ่า four ก็สี่นะคะ เพราะฉะนั้นเราขีดตัว S ไปทั้งหมดสี่ตัว ขีดเสร็จแล้วเราก็มาเขียนตัว S ด้วยนะคะ ตัว S เดี๋ยวขอเปลี่ยนปากกาเป็นสัก เล็กสักหน่อยอ่ามาด้านล่างเลยตัว S นะคะ มาเขียนตัว S กัน เขียนง่ายๆนะคะ เริ่มจากด้านบนก่อนเนาะ เขาส่วนใหญ่จะเป็นเส้นโค้งนะคะ เด็กๆก็โค้งจากด้านบนก่อนนะคะ นี่ไปตามเส้นของเขาเลยอุ้ย คุณครูก็จะไม่ค่อยไปตามเส้นเท่าไหร่เนาะ แสงมันเข้าคุณครูก็จะมองไม่ค่อยชัดเลย ขออนุญาตมองเข้าไปใกล้ๆตรงนี้ <laughs> ลักษณะนี้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นตัว S seed เมล็ดนะคะ S spider แมงมุมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเส้นโค้งๆนะคะ จะได้เป็นตัว S S C นะคะ อ่านไปด้วยเขียนไปด้วยนะคะ ใบงานนี้ไม่ยากเลยผ่านไปเลยหนึ่งใบงาน ไปใบงานใบต่อไปกันเลยละกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เป็นใบงานสร้างสรรค์นะ สร้างสรรค์หน้าที่สอง อันนี้เป็นใบงานของเมื่อวานนะทำกันเสร็จหรือยังเอ่ย อ่ะใบงานสร้างสรรค์ใบนี้เลย เด็กๆก็เห็นตัวอักษรภาษาอังกฤษประจำหน่วยการเรียนนี้เหมือนกันนั่นคือตัวอะไรคะ ตัว S โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่มากเลย จะให้เราทำอะไรนะ อ่ามีเด็กผู้หญิงด้วย มีน้องโบด้วย น้องโบกำลังทำอะไรนะ อุ๊ย กินหรือเปล่าไม่น่าจะกินนะคะ น่าจะเป่ามากกว่าเนาะอาจจะเราไปดูซิว่าเขาทำอะไรนะ เดี๋ยวอ่านคำสั่งไปพร้อมๆกันเลย เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะนำลำต้นของผักบุ้งอ๋อ ที่น้องโบถืออยู่นั้นเป็นลำต้นของผักบุ้งนั่นเอง ผักบุ้งเขาจะเป็นสายๆเนาะเออเป็นเส้นๆนะคะ แล้วเขาก็จะมีความแบบ เหมือนคล้ายๆหลอดเลย แต่ว่า หลอดกินไม่ได้นะ ผักบุ้งเขาก็จะลำต้นของเขาจะคล้ายๆหลอดเลยนะคะ ก็จะมาเป่าได้นะคะ เป่าเนาะเอาจุ่มสีแล้วก็เป่าตกแต่งตัว S ให้สวยงามนะ แต่เด็กๆคงจะหาผักบุ้งไม่ได้ก็เป็นหลอดนั่นแหละนะคะ หลอดที่เราใช้ดื่มนมดื่มน้ำอัดลมหรือว่าดื่มดูดน้ำต่างๆนั่นแหละค่ะ ตัดให้พอประมาณเนาะไม่ต้องเอายาวเกินนะคะเอาแค่พอประมาณ เด็กๆก็โอ้คุณพ่อคุณแม่ต้องช่วยด้วยนะคะ ช่วยในการเตรียมหลอดที่จะมาเป่าสี แล้วก็ ช่วยในการผสมสีนะคะเอาสีนั้นอ่า เป็นสีน้ำเนาะเป็นสีน้ำต้องใช้สีน้ำนะคะ ผสมน้ำสักเล็กน้อยนะคะ หยดลงไป หยดลงไปบนตัว S เนี่ยแหละค่ะ หยดลงไปแล้วก็ให้ เด็กนักเรียนนะคะเป่า ที่เราหยดไว้เป่าให้กระจาย มันก็จะได้เป็นเหมือนแบบ กระแตกกระจายเลยเหมือนคลุแตกเลยแบบนี้นะคะ แต่เด็กๆก็ต้องใช้ ลมในการเป่าหน่อยนะคะ เพื่อที่จะ ให้มันเป่าหรือว่ากระจายไป มันก็จะกระจายออกนอกตัว S หรือว่ากระเด็นไปทางไหนก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเป็นศิลปะเนาะไม่ไม่ต้องซีเรียสว่าอุ้ยออกข้างนอกเลยจะไม่สวยจะไม่อะไรแบบนี้นะ ก็เป่าไปตามทิศทางเลยเขาจะกระเด็นหรือว่ากระจายไปทางไหนก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ขอให้ไล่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 มาให้ทั่วบริเวณตัว S หน่อยนะคะ ไม่ใช่ว่าทั่วจนแบบชุ่มจนหมดนะ แต่อยากให้จะเป็นแบบให้มีร่องรอยการแบบ ทำหรือว่าการอะไรบ้างเนาะนะคะ ผู้ปกครองต้องช่วยด้วยนะคะเพราะว่าต้องต้องคำนึงถึงความ สะอาดความปลอดภัยด้วยนะคะบางทีเด็กๆว่าว่าสี สีสันสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป่าก็ต้องเป่าให้ลมมันออกไปนะถ้าเราเป่าขึ้นไปแบบนี้อาจจะทำให้ อ่า สีนะคะมันเข้าเข้าไปในในปากของเราในปากของเด็กๆว่าอะไรอย่างนี้นะคะก็ต้องผู้ปกครองอาจจะต้องเป่าให้ดูก่อนเป็นตัวอย่างสักหนึ่งหนึ่งหนึ่งครั้งสองครั้งอะไรแบบนี้นะคะอาจจะต้องช่วยในการที่จะ ทำด้วยนะคะก็คำนึงถึงความปลอดภัยและความสะอาดด้วยฝากผู้ปกครองช่วยดูแลด้วยนะคะในใบงานนี้นะคะเสร็จแล้วก็ผึ่งไว้นะคะ อาจจะแกะออกมาจากชุดแล้วก็ค่อยแห้งแล้วค่อยหนีบคืนให้นะคะหรือไม่ก็อาจจะเอาใบงานแรกก็ไม่ไม่ได้อะไรเราก็เปิดหน้านี้แล้วก็ หนีบตัวหนีบไว้เพื่อให้เขาแห้งก่อนแล้วค่อยปิดทับมาก็ได้เนาะ ค่อยๆทำละกันเนาะสองใบงานนะคะถ้าเกิดว่าใบงานของเมื่อวันจันทร์ยังไม่เสร็จนะคะเอามาทำพร้อมกันในวันนี้เลยก็ได้นะคะแต่ใบงานนี้ต้องเป็นการเป่าสีเด็กๆก็อาจจะสนุกสนานมากหน่อยแต่ก็ต้องระมัดระวังถึงคำนึงถึงความสะอาดและก็ความปลอดภัยด้วยนะคะ ค่อยๆทำนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเนาะใบงานนี้คุณครูก็จะไม่ได้ให้อะไรเยอะเนาะเพราะว่าใบงานแรกมันก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะใบงานนี้อาจจะใช้ใบงานก็อาจใช้เวลาก็ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะทำให้เสียเวลามากจนเกินไปเนาะเพราะว่าคุณครูจะพยายามจะไม่ให้เยอะจนเกินไปเนาะถ้าเกิดว่าในวันแรกวันนี้เรายังทำไม่เสร็จทำไม่ครบก็ค่อยๆทยอยทำไปก็ได้เนาะภายในห้าวันจันทร์ถึงศุกร์หรืออาจจะรวมไปถึงเสาร์อาทิตย์ด้วยก็ได้เนาะก็ก็เอามารวบรวมทำนะคะ รวบรวมทำด้วยนะคะหรือว่าถ้าโอ้โหทำเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างไม่มีอะไรเราก็จะมาพัฒนาร่างกายพัฒนากล้ามเนื้อมือมัดเล็กมัดใหญ่ของเราในการทำกิจกรรมนะคะอย่างที่แนะนำไว้ตลอดตลอดเลยก็อยากให้ทำทุกวันไม่ให้ขาดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการอ่านการทบทวนพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูก A ถึง Z แบบโฟนิกการนับจำนวนจดจำตัวเลขนะคะส่วนนี้จะช่วยในการพัฒนาทางอารมณ์ด้วยแล้วก็ทางความคิดสติปัญญาด้วยนะคะแม้ว่าการเล่นระหว่างวันไม่ว่าจะเล่นต่อบล็อกดินน้ำมันการระบายสีอะไรต่างๆก็พัฒนาทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญาด้วยนะคะ สำหรับผู้ปกครองที่มีเวลาอยู่กับเด็กๆเลยนะคะก็จะได้อาจจะได้เล่นหรือว่าพูดคุยกับเด็กๆอย่างนี้เราก็จะได้ เห็นถึงพัฒนาการทางด้านอารมณ์ความคิดสติปัญญาของเขาเลยนะคะอาจจะได้เห็นอย่างชัดเจนว่ามีการหยิบจับการอะไรต่างๆของเขาจะได้รู้ว่าเออร่างกายเขานี่มีพัฒนาการที่แข็งแรงมากขึ้นหรือการเขียนก็เขียนได้ คมชัดมากขึ้น เส้นมีความแบบชัดเจนมากขึ้น ระบายสีแต่ก่อนจะไม่ค่อยเข้มแล้วก็เส้นเป็นเล็กๆเล็กๆเดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มเนียนมากขึ้นอะไรมากขึ้น กดสีได้มากขึ้นนะคะสีมีความเข้มมีความชัดเจนมากขึ้น นี่ก็บ่งบอกถึงพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อมือมัดเล็กที่มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะมีการไปพักผ่อนการเล่นการทำกิจกรรมการออกกำลังกายแบบนี้ก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ แขนขากล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ เหล่านี้ผู้ปกครองสามารถเสริมและพัฒนาให้การให้เด็กกับเด็กๆได้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนละกันสองใบงานนะคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ในทุกๆวันตั้งใจทำใบงานนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนละกันเนาะพรุ่งนี้จะมาเรียนรู้กันเรื่องส่วนประกอบอะไรของต้นไม้กันบ้างนะคะ เอาไว้พรุ่งนี้เรามาติดตามกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย